สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาแต่งหน้าโทนสีเขียว ซึ่งเป็นโทนสี Pantone ของปี 2017 กันค่ะ ในช่วงอากาศแห้งนี้ปังจะลง Skincare หลายขั้นตอนค่ะ แล้วก็มากกว่าช่วงหน้าร้อนนะคะ เพราะว่าผิวของเราเนี่ยสูญเสียความชุ่มชื้นได้ง่าย หากสาวๆ กลัวว่าหน้าจะมันระหว่างวันนะคะ แนะนำให้ใช้แป้งที่ควบคุมความมันค่ะ แป้งจาก barnaby นะคะ จะเป็นแป้งที่เน้นเรื่องการปกปิดระดับสูงสุด กันน้ำ กันเหงื่อ และคุมความมันยาวนานกว่า 8 ชั่วโมง และยังผสมคอลลาเจนจากญี่ปุ่น ซึ่งเป็น signature ของแบรนด์เลยค่ะ คอลลาเจนที่ใช้เนี่ยก็เป็นคอลลาเจนชนิดที่ 3 ที่จะพบมากในผิวเด็ก เรียกได้ว่าเป็น baby คอลลาเจนที่อนุภาคเล็ก แล้วก็ซึมได้ไวค่ะ เนื้อแป้งเนี่ยเนียน ผสม baby คอลลาเจนจากญี่ปุ่น และวิตามิน E ควบคุมความมันแต่ว่าไม่ทำให้หน้าแห้งเกินไป รวมทั้งกันน้ำได้ดีมากๆด้วยนะคะ สีไม่เปลี่ยนระหว่างวันเลย